สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นะครับ วันนี้นะครับเจอกันนะครับที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับ มา เอากล้าไม้นะครับ ไปปลูกนะครับที่สวนนะครับเยอะแยะมากมายนะครับหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับว่า เขาแจกอะไรมากนะครับผมนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ เดินทางมาได้นะครับ ตั้งแต่วันที่7ถึงวัน ที่20นะครับผม เดือนมิถุนายนนะครับ ได้ทำการแจกนะครับ มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับผม ครับผมดูนะครับ บรรยากาศคึกคืนมากนะครับ คนโอ้โหเดินทางมานะครับ ผมจาก ทุกทิศนะครับ ทุกทิศนะครับ น่าจะว่าทุกทิศทั่วไทยก็ได้นะครับผมรถเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ เปิดนะครับทำการนะครับ แจกจ่ายนะครับ ให้พี่น้องชาว เกษตรนะครับ มารับนะครับ กล้าไม้กันนะครับ ไปปลูกนะครับ ดูนะครับคนเยอะมากนะครับ แน่นนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับว่า ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะครับ มีต้นไม้อะไรบ้างนะ ไม้ประดู่นะครับ มีไม้ประดู่ไม้พยุงนะครับโซนนี้นะครับ ไม้ไผ่ก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ
นี่ตะเคียนอยู่นี่
ต้นตะเคียนก็มีนะครับ
ที่เอาออกมาออกนับ
เยอะแยะนะครับฝั่งนี้นะครับ ไม้พยุงนะครับพยุงก็มีนะครับ พยุงนะครับ ไผ่หวานนะครับ
ไปข้างในเลยจ้า ข้างใน
ติดต่อนะครับ
จ้า
ครับพาชมนะครับ บางคนก็ขนขึ้นรถเรียบร้อยนะครับที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหเยอะมากครับผมเยอะมาก แจกฟรีนะครับนี่ แจกฟรีนะครับ ดูกานะครับ ไม้สักนะครับ ต้นขนาดใหญ่นะครับ ไม้สักนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ทั้งแคนาก็มีนะครับมะค่ามงนะครับ ต้นแต้นะครับต้นแต้ก็มีนะครับ ต้นยุงนะครับต้นมะนาวก็มีนะครับ นี่นะต้นมะนาว มีต้นขนุนนะครับมีพนักงานท่านดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ ต้นหมากนะครับ หมากก็มีนะครับ ต้นเยอะแยะนะครับ ต้นพยุงนะครับ เยอะมากนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม้สักนะครับ สักเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศนะครับ ด้านในนะครับ ข้างในก็ยังมีอีกนะครับผม เยอะมากนะครับ ครับรถมานะครับไม่ขาดสายนะครับ เยอะมากนะครับด้านในนะครับ นี่ครับของหน่วยการนะครับ ที่เขาทำการ ลงทะเบียนนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะเอากล้าไม้ไปปลูกนะครับที่สวนนะครับ ก็มาลงทะเบียนนะครับ ที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับที่นะครับกอง ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเพื่อรับ กล้าไม้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับ นี่นะครับป้ายนะครับ ตรงนี้นะครับผมครับแปลงเพาะชำกล้าไม้นะครับโครงการศูนย์เรียนรู้พัฒนาการด้านป่าไม้ท่าสว่างนะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ ดูนะครับ มาขนกันเต็มเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็มีนะครับรถเข้ามาด้านนู้นก็ได้นะครับนี่ฝั่งนี้อีกครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นไม้นะครับยางนานะครับนี่ โซนนี้นะครับเป็นไม้โซนไม้ยางนานะครับ ฝั่งนี้นะครับยางนานะครับโซนนี้ สวยมากนะครับฝั่งเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะมากนะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ยังมาทันนะครับยังมาทันนะครับ ยังมาทันนะครับช่วงวันสองวันนี้นะครับยังทันนะครับดูครับ เยอะมากนะครับเป็นแนวเลยนะครับ โซนนี้นะครับ เพาะเมล็ดนะครับ จากเมล็ดนะครับอันนี้น่าจะเป็นผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับนี่เมล็ดผักหวานนะครับ หวานป่านะครับกำลังเพาะนะครับกำลังขึ้นนะครับแตกหน่อขึ้นมานะครับครับ ผักหวานป่านะครับผม โซนผักหวานป่านะครับ ทางนี้ก็ผักหวานป่าทั้งนั้นเลยนะครับผม โซนนี้ยางนานะครับไม้ยางนา นะครับคุณพี่ท่านกำลังนะครับ เตรียมกระไม้ครับแจกจ่ายให้นะครับ ให้กับ พี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจนะครับผม มา รับนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับพิกัดอีกทีหนึ่งนะครับ พิกัดนะครับแจ้งพิกัดนะครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะมารับกาไม้ไปปลูกนะครับ นี่นะครับพิกัดตรงนี้นะครับพิกัดนะครับ แปลงเพาะชำกล้าไม้นะครับโครงการศูนย์เรียนรู้พัฒนา งานด้านป่าไม้นะครับท่าสว่างนะครับ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่พิกัดนะครับ เช็คอินนะครับ location ได้นะครับเช็คได้นะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ลองเดินทางหรือสอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ